นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ 12ZERO แล้ววันนี้ครับผมก็จะ มาเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็เป็นของ 1.17 เนี่ยนี่เราก็มากับพวก เด็กๆทั้งหลายอยู่ครับ นี่ก็เป็น โทษ
เฮ้ย
ไม่ได้อ่ะ
ครับเราก็จะพาทุกคนไปเอาชีวิตรอดกันจนกว่าเราจะจบถึง The End แล้วเราก็จะไปสอนทำฟาร์มอะไรต่างๆกันครับโอเคครับไปเลย ไป
เดี๋ยวเอาถ่านเนี่ยอันนึงมาใส่ในนี่ เอ้ยเอออย่างนั้นแหละ
มันหมดแล้ว
ก็ นี่เน็ตกูกระโปงนะว่าเดี๋ยว
ใช่
ไม่ได้ว่ะ
โคตรโปกเลย
โอเคเอาถ่านใส่อันนี้แล้วก็เดี๋ยวถ่านก้อนต่อไปเอามาทำเป็นท็อตแล้วก็เดี๋ยวสร้างฟืนนั้นใหม่ด้วย
ก่อนที่ทุกคนจะตาย
สร้างฟืนนั้นใหม่มาทำอาหาร เอามา เอาถ่านอีกเอ้ยไม่ต้อง
เอา
สอง คือเป็นท็อตที่เหลือ
อาหารแบ่งกันคนละอันจะได้อยู่วงคงกระพัน
โอเค
โอ้ยเฮ้ยซอมบี้มา
อะไร เอาอาหารอยู่ในนั้นอยู่สองอันไปเอา
ซอมบี้
ใครเอาแค่อันเดียวพอนะแบ่งไอ้หยงด้วยซอมบี้มาวิน
ได้ได้ได้ ไอ้ผมมีในกล่องอยู่นะในกล่องในกล่อง
ดูขุดดินอยู่ต้องขุดอยู่นะ
โอเค
จะตายป่ะ
เออ ลงมาลงมาลงมาเร็วลงมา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 ไปได้หมดก่อน
เฮ้ย เฮ้ยคือมึงต่อสู้ให้เป็นเหรอวะ นี่เดี๋ยวดูกู
ก่อน
ไปดิ
God of Fighting เฮ้ยเราไม่บอกว่ามันลงมา เออ
เกือบ
<laughs> ดาบไม้
ไป
ไปเนี่ย
ดาบไม้ ขุดลงไป
อนาถไงอนาถ
โอ้ยค่ะ
สกิลหาย
เออก็เออ
โอเค
เออโตครับกี่ล้านอันมาเนี่ย
เอาถาดเพิ่มไหมไม่ต้องก็ได้
การนัดหมายกัน
เอาหินหนุนไหม
แบบ
เออใคร อยากเอาถ่านบ้าง
อยากเอาแต่หิน
คือก็เชิญ
โอเค
เขาว่าเขาจะไปสร้างบ้านพลางๆด้านบนนะ
กิน
เฮ้ยบ้านมึงรอของเยอะๆก่อน
เพิ่งได้ไอ้นี่มาไม้ ขุดลงมาเลยขุดลงมา
เฮ้ยมึงรอ
เดี๋ยวช่วยเพื่อน เอาทอดมาเขาเป็นหน่วยปักทอดให้
ไปหาเหมืองแล้วกัน
ทอดมาทอดมาทอด
ไม่ต้องไม่ต้องมึงไป
ต้อง
ดูข้างนอกก็ได้
ไม่
กูอยากขุดชอบขุด
ได้งั้นเขาจะตีแก
ตีดิตีดิตีกลับอ่ะ
ได
เอาขวานแบบ
้ เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยทำไมมันแร่
สเกลด้าน
มันหายากอยู่แถวนี้
ไอ้นายเดี๋ยวไปช่วย
ก็แค่ skeleton
อืม
เอาแล้วไอ้นายดูไปหนึ่ง
มันก็โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้เยอะไอ้นายสามตัวไอ้ยงสามตัวมันมาเป็นตีเลยนายลงมา
สามตัวจะไหวเหรอ ลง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 
เต็มมันเต็มเลย
ปิดบ้านดิ
ไอ้นาย
ตีเลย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 เอาให้มันสู้กัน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 
ดูมวยไทยกัน
บ้านดิ
ดูมวยไทยคู่เอกอะเอามวยไทย
มวยไทย
คู่เอกจบแล้ว
เอาเร็วเอาเร็วนาย
เอามีอีกคู่นึง
เอา <laughs> เอาเลยนาย
ไอ้ iron iron iron
เกือบ
iron
เอามา
ตาย
เขาให้มาเขาให้มาเอามาเดี๋ยวเขามีของจะให้
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเอาไปกินเองเถอะ
เขามีเหล็ก หนึ่ง สองสามสี่
ผู้บุกเบิกอันดับหนึ่งของโลก
ปึ๊บ
ยงยิดโนแห่
แฮ่ตลกตลก
เออตลก หาเมืองแป๊บหาเมืองต่อละกัน อุ้ยเหล็กใครเนี่ยครับที่ขุดเลยละกัน
เอ้ยไม่ได้มึงต้องเอาที่ขุด เออเป็น pickaxe เหล็กอะ
ก็ทำนั่นน่ะ
ขวานเหล็กมึงใช้ขวานหินไปก่อนนะ
ไม่ เขาคาบไปแล้วโทษที
สัตว์ creeper โอ้โห
เอาไม่เหรอ
creeper ยิงกับตาย
เย้
โหมีแต่อะไรวะ
มันตุยหลังกู
ฟินไหม
มันตุยหลังกูไม่นะ
ลงเหมืองแล้วลืมเอาท็อตเวนกรรม
อ้อยอ่ะ
มันไม่คุ้มเหรอวะ ไม่เดี๋ยวนี้เอาปลูกกลางทะเลก็ได้เอ้ยที่ทะเลก็ได้ ไม่อะ
เออได้ได้ได้
ที่ชายหาดอะ
โอเค
เขาปลูกไว้แล้ว
โอเคโอเคโอเคมัน
ตามเสียงไม่ได้วะ กูโง่หรืออะไรวะเนี่ย
ว่าโง่แล้ว
เฮ้ยแต่เราว่ามันแบบใกล้ๆแต่กูแบบกูจับเสียงไม่ได้จริงๆ มันอยู่หูฟังขวามันไม่ออกซ้าย อย่างชอบเลย
เออ
โคตรน่ากลัวเลยด้านล่างเหมือนมีคนจะตามมา เฮ้ยหลอน
เอ้ย เอ้ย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 ว่ามึงปักไฟตรงนี้หน่อย ปักไฟตรงนี้
เอาไป เอาไป เอาไปเอาไป มึงชื่อแอมแทสเป็นถังขยะกูก็ทิ้งตรงนั้นแหละ
โอ้โหอาหารเนี่ยเต็มหลอด
เอา
โอ้นี่มัน
แล้วไม้กูหายไปไหนวะเดี๋ยวเออใครมีไม้ทำกล่องบ้าง
เขามี
มีเพียบเลย
เขามีเป็น
มีเพียบเลยมีอยู่กอง มีอยู่สองกอง
เขามีเป็นล้านเลย ตอนนี้เราควรทำอะไรต่อ ล่อหมูมาใช่ไหมจัดให้
ควร
ไม่รู้ดิ
ทำฟาร์มอ่ะ
ก็แล้วแต่แกแหละเขาไม่รู้เหมือนกันเขาจำไม่ได้เรื่องแรกเขาทำอะไร
โอ้ผู้เล่นนวลหนึ่งไม่รู้ด้วยอะไรวะ
ไม่กูไม่ได้เก่ง ไม่เก่งมาก
อ่ะ แต่ก็เก่งไง ไม่มากไม่น้อย ทำอะไรดีวะเดี๋ยวเราเจอทะเลทราย ไปหาพีระมิดดีกว่า
ๆทำข้าวเอ้ยไป เออไปดูทะเลทรายว่ามีอะไรไหม
มี
ฟาร์มก็บักแคคตัสอ่ะ
โอ้ย
ปลากระบอกเพชร
เย็ด เอ้ย
<laughs> อะไรนะ
ชิบหายแล้วไง ยอง
เหลืองเหลืองแดงเลยแดง
เรา เพื่อนกันมา10 ปีแล้ว
อะไรอีกไม่อยู่ <laughs> ต่อทำไม
<laughs>
เนี่ย
มาช่วย เฮ้ยเฮ้ยยงยงอ๋อตกใจหมด
ต้องช่วยออกไป
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนไป
ไป
กดไปเลยเพื่อน เราช่วยเพื่อนเองเพื่อนเราจะปักท็อตให้เราว่าตัวประโยชน์โนนหนึ่งแห่งวงการ Free Fire
Redstone มีที่ขุดหินไหมเอาแต่ได้สู้กันปะล่ะ
มี เฮ้ยกูตีกูเดี๋ยวขุดบล็อกข้างๆ เนี่ยกูเดาหมดอยู่แล้วเนี่ยอย่ากูเร็วยังไม่ดี มึงอย่าเผลอทุบกูแม้แต่นิดเดียว
ไม่มี redstone เอ้ยไม่มีที่ขุดเหล็ก
นี่ไงเขามี
เอ้ยนายอย่าขุดที่ขุดหินไม่ได้
เอาไปมันจะแตกกันแล้ว
ขอ โอ้แล้วมึงขุดเฮียอะไรเยอะเนี่ยที่ขุดหิน โอ้ไม่ที่ขุดเหล็กมันต่อเอ้าเจอเดี๋ยวก้อนเดียว
เออ
ฟักก้อนเดียว
ที
เลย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 
ไปเรื่อยๆเราเป็นสาย ย่อ
ว่ามึงคิดได้ไงเนี่ยมึงตอนที่ขุดหินมาขุดหินแล้วก็ที่ขุดเหล็กมาขุดแร่
เขาคิดได้ไงไม่ใช่คิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
อ้ายอย่าตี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 
ไอ้นี่เหล็ก
เฮ้ยน้ำมันสวัสดีครับ โยงเอาไป
ฮะ อะไรเอาอะไร
บริจาคเงินให้เด็กกำพร้า
เอ้ย อ๋อเหล็ก ไม่ต้องเนื้อไก่ ยังเหมือน โอเลสโตนโอ้
ว้าว nice เอาไป อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
นายเอาเลยไปพอยหน่อย
ถึงแล้ว ถึงแล้วอ่ะเออไว้ให้นายนะ
ไปพอ
ว้าวนี่มันรออีกก็อ่านว่า
เหล็กเอ้ยอะไร
เล็ก ไปอยู่
ไม่ ก็ของเก่ามึงไงนั่นน่ะยังไม่พังใช้ได้อยู่
เช้าแล้ว ที่มอชิดแห่น้ำมันเช้านี้
เช้านี้ <laughs> ตลกแล้วมึงอ่ะ เอ้ย
ไอ้นายตัดไม้มาให้หน่อยนะเดี๋ยวเขาจะไปล่อแกะมาแล้วก็ทำเป็นวงกลม
มีท็อตเอ้ย
รอบๆนั่นแหละสเต็ป
เอา เอาคืออันนี้คือมึงเจอแกะแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวกูจะไปตามล่าหามันไงรอยนายตัดไม้มาให้อยู่
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเพชร
ไม้
เพชร
ไม่เชื่อ
กูเจอเพชร
ใช่เหรอ
ขุดมาให้ดูเลย
ตามมาหน่อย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 
ไปไป
เพชร
เออเจอเพชรดีดีดีเก่งเย้เจ็ด
นี่ แล้วไม้มันเป็นอย่างนี้วะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเจอไม้คู่อ่ะ เอ้ยหยงกูเจอต้นไม้คู่อะ
อันนั้นคู่แต่นี่แหละไม้คู่
เอ้ยเราเก็บ
วันที่สามเราก็เจอเพชรแล้ว
เอาไว้ เป็นแบบ เฮ้ย
เออวางงั้นก็ฝากแกตัดมาหน่อย
ไอ้หยงกูเจอไอ้นี้เจอไอ้พ่อค้าที่มัน
เฮ้ยเอ็มซีไอพ่อค้า
เออ มันเอาลามา
ขายอะไรวะโอ้โหแม่งเอ็มมาล่อแรกหมดเลย
ไรประโยชน์ไอ้เหี้ย
มันเอาลามา
ไอ้ว่าฝากตัด
โอ้ทานอยู่บนหัวไม่เห็นได้ไงวะ
ว่าได้ว่าเนี่ยโอเค
ไอ้นายกูจะตาย
โอ้
ตัดอะไร
เอาที่
ย้ายหมด
ได้ ตัดมาก็ได้
เพชร 5เม็ดนี่คือทำที่ขุดดีไหม
เฮ้ยเหมือน
ไม่
ทำที่ขุดกับดาบ
ทำเป็น
ก็ได้อยู่
เก็บไว้ทำที่ enchant ไหม
ทำที่ขุดมาขุด obsidian แล้วก็ เอาเพชร
เออใช่
เออนี่ไง
พอดีเลยเนี่ย 5อันเนี่ย
ที่เอ็นชาแล้วก็หนังสือฟาร์ม
เจอแก่แล้ว
sugar cane
เนี่ยมัน5อันพอดีเลยเนี่ย
โอเคเอาดิ เขาจะ
โอ้ที่ขุด
เอาแกะไปทำคอกก่อนทำคอก เป็น H E A R อะไร
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่กับ
เริ่มใหม่มันก็ยากแล้วเนี่ย
หยงคง แล้วกูครับตัวค้าใหม่ทำไมวะ
โอ้โหโต๊ะครับไม่กี่ล้านอันแล้วเรา
อูอาหารจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไหนจะไปเอาไอ้นั้นมาให้เนี่ยเขาต้องการไม้ตอนเนี้ย
นิดเดียวแล้ว ไอโยงคราฟถังคราฟถังไหมถังมันจะได้แบบเปิดตัดอะไร
ใค รมีไม้บ้างอะไม้
มีมีมี
ไอ้นายมีเยอะเลย
ใครมีปะไอ้นายไปเอาจากไอ้หยงให้หน่อย
เอาอะไร
ไม้
ไม่ไอ้ไม่กูไม่มีไม้ไอ้นายอะมีเยอะเลย
เออ
นายไม้ด่วน
งั้นไอโยงฝากพยาบาลหน่อยโยงฝากพยาบาลหน่อย
เดี๋ยว
ตรงด้านหลังด้านหลังโยงด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวแกะแม่งหนีกูเร็ว
ทำไมวะ ไม่คือมึงขุดดินฝังแกะก็ได้2 บล็อกอะ ให้มันลึก2 บล็อกอะ
โอเค
แล้วก็ลอกแกะลงไป
เดี๋ยวกูขุดเหมืองต่อนะ
อ่าฮะโอเค
ที่ขุดเหล็กเอาไว้ขุดอะไรที่ขุดเหล็กเอาไว้ขุดอะไรที่ขุดเหล็กอะ
เอาขุด
ขุดเหล็ก
พวก redstone พวกเพชรพวก
แร่ เหล็ก
ทองพวกนี้
โอเคแล้วเหล็กอะ
เหล็กคือมึงใช้ที่ขุดหินแล้วก็ถ่านก็ใช้ที่ขุดหินด้วย
ได้ได้
มันเปลืองเหล็กไง
เป็นการประหยัด
คือยังไม่มีเหล็กในช่วงแรกอะ
เพชรกันหยัด
อือฮะ
เอ้ยแล้วไม่มี
อีกแล้วยอมให้ประหยัด
ไม่มีแบบ
ดีๆเลย
ใครมีไม้เอามาเอาเขาเข้ามาหน่อยเลยหยง
เดี๋ยวก็มึง ก็บอกแล้วว่าก็บอกแล้วว่าให้แบบขุดหลุมฝังแกะไง
กูจะเอาของมาเก็บไงมันรกขอตัวแล้วเนี่ย
จะขุดไม้แล้วกัน
เออครับครับครับกล่องครับกล่อง
เออครับกล่องเร็วจะไป
เดี๋ยว
ได้เวลาล่อแกะ
จะฆ่าพวกมึงนะ
เอ้ยแกะอีกตัวหนึ่งแกะแกะ
กูอาจจะฆ่ามันแต่มัน
ฮัลโหลบอย
นี่วานี่คือมึงใช้อันนี้ล่อไอวีด ไอ้นี่ล่อเนี่ยไอวีดล่อเนี่ย
ก็เนี่ยทำอยู่
นี่ไง
มานี่สิจ๊ะลูกพ่อทั้งหลาย มานี่
กูตรงไหนนะมึงกูตรงไหน
มานี่นี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลุมนี้
นี่ ไม่ใช่ หลุมนี่
หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้มาลูกพ่อลงมาลงมาลูกพ่อลงมาลงมาหมดเออดังนั้นแหละ ลงมาลงมา อ่ะลงมาลงมาลูก
เอ้ยมึงคือมึงแยกคอกดิไม่แน่ใจนั่นไง
เอาเหรอแล้วกูเอามารวมกันแล้วกูขอโทษ
เออ เออไม่
แยกคอกแยกอ่ะเออเอารวมก่อนก็ได้เออ
เดี๋ยวนี้ค่อยทำรั้วก็ได้
มันต้องแยกอ่ะ
ชิบ
ก็ค่อยทำรั้วก็ได้
มันต้องแยก มันเอาชั่วคราวไว้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นไงโนหนึ่ง ลงไปอยู่กับมันซะ
สวัสดีเพื่อน
เอา ปีกันเลยเอาไว้อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะผสมพันธุ์แล้วก็อันนี้ มันผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กันได้ปะวะอยู่
เออ ไม่ได
มันคง้ไม่น่าได้เฮ้ยมันชนแคคตัสไม่ได้
ตรงนี้เป็นลาวาแสดงว่ามันอาจจะมีเหมืองหรือก็มีเพชรตรงแถวๆนี้
เขาจะทำคอกละ ไปลูกพ่อคอกตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ละกัน
โอ้ตรงนี้เลย
ยังเหลือนี่อยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
โอ้มันไม่มีข้าวกินไม่มีข้าวกินแล้วเดี๋ยว
กด
ก็เนี่ยเขากำลัง
กดไปเลย
รอผสมพันธุ์มันอยู่ ลูกมันจะได้โตแล้วก็ผสมพันธุ์ แล้วก็มาอยู่ที่คอกนี้
โอ้ยเจอเหมืองเจอเหมืองเจอเหมือง ตรงนี้เป็นเหมืองเลย เฮ้ยเหมืองใหญ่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 
ไม่มีข้าวดิต้องลองข้าวก่อนสิ
ประเด็นคือโอ้
อ้าวเดี๋ยว
โห
พ่อค้ากินยาล่องหนเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพ่อค้ากินยาล่องหน
เป็น เหมืองใหญ่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ใครก็ได้มาเขาหน่อยหรือว่าค่อยก่อนก็ได้เอาไปก่อน
ยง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 อุดหินนะยงอุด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 ตูอุดตูวิทยา กงอุด
ไม่เดี๋ยวไม่
มันเอาไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว เราวัวก่อนเราวัวก่อน
ออกไปสัตว์ ดันไป ไป
วัวน้อย
ร้อยลีลา สวยเดี๋ยวมันกระโดด
มันขึ้นได้ไหม
ได้อยู่แล้วตรงเนี้ย อันอีกสักอันหนึ่ง เออเอาอยู่
แล้วกูขึ้นยังไง
มึงอยู่กับวัวไปเลยไป
เอ้ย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 ว่าขอขนแกะสองอันได้ไหม เอาสองอันพอแล้วกูเอายังไง
เอาไปตัดคนแก่ด้วยไอ้ยงยงไอ้ยูนิต
ฮะ
ยงเอาคนแก่เขาตัดได้แล้วนั่นน่ะในนั้นอ่ะ
ไปเดี๋ยว นี่เป็นทางออก
อย่าบอกว่ามึงจะโอ้โห
ตรงนี้ มันออกได้
อ้าว
โอเค
มืดแล้วเหรอ
ดีมากยง
ออกได้
เอ้ยไปครับเตียงด้วยเนี่ยเขาต้อง
ใช้9อัน
เออก็ใช่ไงเออชิบหายแล้วกูตายแน่ในรอบเดียว เอาแล้วโยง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 
แป๊บ
เอาแล้วเกือบตายจังหวะนี้ไงลงไป
ปิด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 
ลงมาดิลงมาลงมาเออสวย เฮ้ย
เอาแล้วเหล็กไม่ครบเอ้ยไอ้นี่ไม่ครบขนแกะไม่ครบเดี๋ยว
มีอีกไหมไอ้นั้นไม่มี อุ้ยนี่มันเพชรนี่นาเพชรกินได้ไหม
<laughs> ลองกินปะล่ะเอ้ยใครมีไม้บ้างวะ
เขาจะตายแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ
ขอไม้หน่อย
วีดทำเป็นขนมปังได้เปล่าไม่ได้
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย นี่มีเอาเขามีหวีดอันนึง
เขา
มีอันหนึ่งหวีดอันหนึ่งเลย
ไม่เป็นไรเขาได้ละเก็บเอาไว้ เอาวีดเข้าไปเอาวีดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปผสมพันธุ์กัน2ตัว ใครไม่ปากว่าอย่าให้รอโอ้รู้ไม่เอกรู้
เดี๋ยวถามอยู่ที่กูใช่ป่ะ
โอ้ยเลือดเหลือแค่นี้
ไม่โทรไม่โทรไม่ใช่เอก
ทำไงดีวะ ไปละขึ้นด้านบนถ้าตายก็ตาย
ทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้น
ตายคือตาย
เออมีอาหารไหมเดี๋ยวนี้เขาไป ไป ไปแอบสู้ซอมบี้
เนี่ยกำลังทำอาหารให้เนี่ย กำลังจะไปเอาอาหารจาก แกะน้อย
ฆ่าแกะฆ่ากลัวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ค่ะ เขาจะเอาขนแกะ Hello boy มานี่มา thank you
โอ้เจอทอง
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดเหล็ก ทองโอ้เจอถ่านเลยใช่นี่แหละ โอ้เจอทองอีกแล้ว ทองอย่างเยอะเลย ทองดับโลก
เฮ้ยนั่นมันอาหารของเขาทองอ่ะ
โอ้เจอ redstone อีกแล้ว
ทองคืออาหาร
กูเจอทั้งทองและ stone
เฮ้ย ไอ้หยงคนแกะอยู่ในกล่องนะ2อัน
คือขาดอันหนึ่งก็ได้ก็ครับเตียงได้
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาไปผสมพันธุ์แกะต่อ โคตรชอบเลย
เขา เขามีสองอันเขามีสองอันในตัว
เอาแล้วคนแกะหายไปไหนหมดอ่ะ เมื่อกี้ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนแก่เลย
คนแกะไม่ใช่กูให้มันไปแล้ว
ไม่ก็ครับเตียงไปไงเมื่อกี้อะ
อ๋อ อ๋ออ๋อก็
<laughs> เอออะไรเนี่ย
โทษทีพอดีผมหล่อคนหล่อมักเออแดก
มีอาหาร
โอ้โห
มีอาหารไหมเขาหิวแล้วอ่ะ
เนี่ยกำลังทำให้เพื่อน
ทุกคนต่างหิว
มาขยายนี่หน่อยดิขยายที่ฟาร์มไอ้นายเอาไป เอานี่ไปแล้วก็ไปขยายที่ฟาร์มให้ เขาจะไปเอา
ขยายหน่อย
เออ
อาหารให้ ดูการผสมพันธุ์เขาจะไปดูวิธีการผสมพันธุ์ของแกะ เอาใครดีเนาะ2ตัวนี้ละกัน
แกะขาวกับแกะดำเลยแกะขาวกับแกะดำ
ไอ้นาย
ตุ๊ด
โอ้อะไรวะ
ตุ๊ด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 
แต่ว่า
เออ
ไอ้นายไปตี
กูเผลอไปตี
เอา
เผลอไปตี
ทำร้ายแก่อีก เขาไม่ลงคอ
เดี๋ยวกูจะไปกับทำร้ายแกเป็นทำร้ายมึงแทนเลยไหมเนี่ย
อ่าได้นะ
ว้าวเดี๋ยวค่อยแยกวัวกับไอ้นี้
ไม่ได้
วัวกับแกะ
เอาแล้วแหลกอะไรเนี่ยนะ
ไอ้นายนายมึงจะตายแล้วน่ะ
โอ้ย เออไม่เออเอาเออเออว่ะ
อึดจังว่าไอ้เวน
อ๋อขุดแกะตะขอขุดแกะแกะตะก่อน
แคป
แกะตะ
เอ้ยแคะตัดติเออ
แกะตะ
โอ้ย ภาษาอังกฤษวรรณคำ
แคะตะ
แคะตะ หรือคือเรื่องแคะขี้หูกันนะ
มึงโดนคุมมดทุ่มแน่
<laughs> คุณบอล
แคะตะ
โอ้ยไปทำคอกวัวก่อน
พูดไปเรื่อยนะ
ตุน อาหารหมดแล้วตอนนี้
เอ้ยเอ้ยทำไมไม่เจอลิงน้อยวะไม่ไหวแล้วเอาไปลงถ้ำมาอย่างนี้
ตอนอยู่ที่อาหารตกแต่งมาก
ไอ้นั่นไอ้ถ้ำใกล้ๆบ้านเราเรามีใช่ไหม
แป๊บนึงนะ
ไอหยงนักลงถ้ำ นักเข้าถ้ำ
ผมชอบลงถ้ำที่มันมีเถาวัลย์เยอะๆเป็นเถาวัลย์สีดำๆเป็นเถาวัลย์เน่า
<laughs> ทำอะไรวะ <laughs>
ผมเลยรู้เทคนิคนี้มาจากแบกิว เขาเป็นอาจารย์ผมเลย เขาได้เอาชีวิตในถ้ำ
เดี๋ยว
หลายอย่าง
แปกิวกู
ผมได้ ซึมซับเทคนิคจากเขา
แปกิวเกี่ยวอะไรวะ
เป็น ไม่รู้ดิ
แปกิวลง
แต่ไม่มั่วๆแหละ
แปกิวชอบลงถ้ำด้วยเหรอ
เสียชื่อแบกิว
ดักแด้เหรอ
ลาวา
ดักแด้ดิ
ลาวาเอสแตงโม
<laughs> ได้เวลาไปหาแกะเพิ่มเอ้ยเออไปหาวัวเพิ่มถ้าเขาได้วัวสัก2ตัวเขาจะฆ่าวัวในคอกทิ้ง จะได้ทำเป็นอาหาร
ก็ต้องสืบพันธุ์ไปเยอะดิ ไม่คือมึงเอาข้าวไปหาก็ได้ข้าว ให้มันโตเยอะๆเออใช่
ไม่
ข้าวนี่คือมันมีเทคนิคการปลูกอยู่คือสมมุติถ้ามันได้รับแสงมันจะทำให้โตเร็วขึ้นข้าว
คือตอนนี้ไม่มีใครมาขยายไอ้นี่ข้าวไง
ขยายหน่อยดิ ทำโอ
กูไม่มีนั้นไงอ๋อกูต้องคราฟเองใช่ไหม
ไม่หินเหรอ
โอเคเลย
ไม่หินเหรอ
กูคราฟเอง
ไม่เสียงน้ำ
เร็วเร็วเร็วพันเล็ดพันอยู่ที่นายหมดเลยเอ้า
จริงเหรอเอ้า
เกิดไปบางทีอะเมล็ดพันธุ์ส่วนใช้คำว่าส่วนใหญ่อยู่ที่นายหมด โอ้ย ชีวิตทำไมมันต้องมาจบลงด้วย
ไป เก็บใหม่ก็ได้เก็บใหม่ก็ได้
วิธี ที่พันนี้ ไม่อยากเดาเอ้ย
นั่นเอง
เนี่ยพอกูแบบ
แม่กูอยากเจอกูอยาก โคตรอยากเจอเพชรเลย
เพชรกันหยัดไหมล่ะ จะได้แบ่งกัน
ไม่
เราเพื่อนกันมานานแล้วเว้ยหยงต้องเพชรกันหยัด
เพชร
แบ่งกันบ้างเพื่อนกัน
เอ้ย
เพื่อนกันมันดีหรือเปล่า
เฮ้ยแม่งไอ้นี่เยอะจริงนะไอ้เรดโตนเนี่ยเยอะชิบหายเลย
มึงจะให้มันเอามาทำวงจรอย่างเดียวเลย
กูเจอมา อยากเป็นเด็กวิศวะ
วิศวะหยงโอ้โหบอกเลยวงการวิศวะต้องสั่นสะเทือน ผู้ผลิตรถคันแรกของโลกยงยูนิต ทำให้
ใช่
รถขับเคลื่อนได้โดยใช้กำลังคน ว้าว
30คน
Amazing
ลากกูคนเดียว
<laughs> HUM อ่านว่า
ทำ
<laughs>
แล้ว
กระบองพวยหัวคิด
<laughs>
กูพูดอะไรไปว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
ไม่มีไม่มี มีอะไร
ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยใช่ไหม คนดูครับผมไม่เคยเลวขนาดนั้นมาก่อนในชีวิตสักครั้งเลยใช่ไหมครับ
โอ้
คนดูบอกว่าใช่ไม่เคยเลวมาก่อนเลยคนดูแบบโน้นหนึ่งวงการไม่เคยเลวอะครับ คนดูเข้าข้างอะนะทำไมหรอ อิจฉาดีอิจฉา โอ้ยไหนนั่นวะ
คุยคุย คุยช้าก็ได้
เออดี มันหายไปไหนหมดวะไอ้พวกแกะอะไรพวกเนี้ยมันขยายพันธุ์แค่นี้มันไม่ได้ ต้องเยอะๆสัก2-3 ล้านตัวนี้ถึงจะอิ่มท้อง
ได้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 
เจอละตัวหนึ่งขาด
โอ้เซิร์ฟพังเซิร์ฟพังก่อนแน่เลยกูว่า
อย่าซื้อไม่พังหรอก คอมกูอะ
คอมพัง
<laughs> โอ้ยเจอแต่กระต่ายเนี่ยกระต่ายทะเล ใช่
เอ้ยมัน เอ้ยคือมันเอ้ยมันเอ้ยมันฆ่ากระดาษได้เลยฆ่าได้ได้เนื้อด้วย
อร่อย อร่อยไหม
ไม่รู้ดิไม่เคยกิน
โอ้ยพึ่ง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  อีวีนพึ่ง แล้วเขาเป็นนักบอกทิศทางระดับโลก
งงงงงง
ไม่เคยมีใครทำมาได้เพราะว่ามันไม่มีใครทำตาม
ไม่มีใครทำตาม
เฮ้ยละ
เอ้ย
อาหารหมดเร็วจังวะโอ้โหหมดแล้วเนี่ย เกินไปเพื่อนมันไม่ใช่เรื่องละได้เวลาคอมมานด์
ได้ได้ได้ นี่ทำทางนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเวลาอยู่เสกสักนิดคนดูไม่สงสัยหรอก
<laughs> ไม่ไม่เฮ้ย เดี๋ยวเราสุจริต
เลยเราต้องเสกสักนิดไว้คนดูมันไม่สงสัย
คนดูก็ไม่รู้หรอกเนาะ
เออเอาไหมเอาไหมสักนิดสักนิดโยง
ไม่เอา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 
ไม่โยงเราเพื่อนกันมา 18 ปีแล้ว
เป็น เราเป็น วามมึงขยายอะไรนะ
ขยายแล้วนั่นน่ะได้แค่นั้นน่ะมัน
เออ
ไอ้นั้นมันน้อยซิด นมปัง
น้อยซีด เอ้ยว่าเอานั่นเลยเอาเชียงหน่อย เอาที่ตัดขนแกะหน่อย
สาคนแกะ
ที่ตัดขนแกะเอ้ยมึงวางทอดเปลืองเกินมึงวางไม่เป็นวะ
มึงเอาวางเลย
มากูสอนวาง
ยังไงวะ
ดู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 
คลิกซ้ายใช่ไหมคลิกขวาใช่ไหมเออถูก
มันต้องวางให้แบบ กระจายกระจายแสงให้มันแสงมันจะได้แบบ นี่
ได้อย่างที่เนี่ย
ได้ละ โอ้ยกูไม่มีข้าวแล้ววะ
เอาไปเหลืออยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยวอันเดียว
เออ มึงทำวัวออกมาก่อนดิเราจะได้ฆ่าวัวได้ ละ
เอาวีดมาหน่อย
วีดเนาะมีอยู่อันเดียวเพื่อน
มา
มันมารุมกูแล้วเนี่ย
ขอรั้วหน่อยขอรั้วหน่อย
รั้วเอาไป
ไม้หมดเอาไม้หมด
ทำไงก่อน
ขอบคุณครับมึงเอาไม้หมดเลยเอออย่างนั้นแหละ
คนมันรวยอะครับมีแต่คนมาขอ
7 อัน
ฮะ
7 อันเองเหรอ
เออกูทำคอกตรงนั้นน่ะ ทำให้นะ
เอาไม่เขาว่า เขาทำอย่างนี้ดีกว่า
ทำ
อย่างนี้เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยไอ้พวกหัวโปกเนี่ยฮะ
<laughs> อย่าว่ามันเลยมันก็น่ารักนะ
นี่ ตรงนี้คอกวัวแล้วกันเนาะ
อ้าวแล้วคอกกูทำข้างๆนั้นแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
มา
อันนี้ฆ่าแกะสักตัวเนาะ ไม่เอา
เออมา
อ่ะไม่ได้ฆ่าแกะดำเพราะว่าดำมันใช้สร้างเตียงไม่ได้นะ
เออฆ่าก็ได้เพราะว่า
ฆ่าแกะดำดีกว่า
ถึงจะบาปเดี๋ยวค่อยย้ายศาสนา รีเซ็ตบาปโนหนึ่ง เย็ด
เฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้วัวอย่าเข้ามา
เดี๋ยวกูดันแกะให้เพื่อน
ดันลูกวัว ไม่อยากโดนฆ่ามาดิ
ปิดไอ้สัตว์แกะไอ้เหี้ยโยงมันมาละ
ไอ้แกเว้น
ลำบากจัง
แป๊บมากูขอข้าวแป๊บไม่ไหวแล้วกูต้องไปฆ่าไอ้พวกพ่อค้าแล้วก็เอา creeper
<laughs> ไหน
นู่น ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
มีแต่ขนมปัง
กูขอฆ่าแกะดำแป๊บ
ขนังปง
ไปฆ่าแกะ
เพื่อนชั่วเราต้องฆ่าแกะ
จะได้เนื้อ เฮ้ยยังมีแกะดำอีกด้วยว่า เอาแกะดำมาทำไมฮะแกะดำ
มาทำไมไม่อายบ้านนาละนวลน้อง
ปิดทางโอเคแล้วเดี๋ยวให้แกะมาทางนี้ แกะเข้าไปแกะ ไม่ใช่เข้าไปไอ้วัวหัวโปกมึง อะไรเนี่ย แกะ
<laughs> โอ้ยฆ่าอีกตัวหนึ่งเหรอโยงใจเย็นเพื่อน
ไอ้แล้วมึงมาทำไมตรงนี้เนี่ย
เอา
เอ้าหลุดว้า
แล้วเซิร์ฟเป็น HUM อะไรวะ
พร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย